ก็คือวันนี้เป็นคุณครูพรพิมลท่านผู้ชมฮะคุณครูพรพิมลนะครับซึ่งก็ เป็นคุณครูที่ตามข่าวในโลกโซเชียลนะครับFacebook Secret บอกว่าเขาก็ได้บอกว่าคุณครูคนนี้ ได้มีตำแหน่งปฏิบัติราชการรักษาราชการแทนนะฮะ หลายตำแหน่งเหลือเกินฮะเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไปนะครับ มีผลมาตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนที่ผ่านมาฮะ นี่ เขาก็เลยสงสัยกันว่าคุณครูพรพิมลนะครับ กินตำแหน่งตั้งแต่ผอ.เลยอ่ะ ใช่ไหมฮะ
หลายตำแหน่งนะฮะสำหรับคุณครูพรพิมล ก็ครูพรพิมลเนี่ยเขาบอกว่า เดิมทีโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีครูอยู่5คนนะฮะ ครูอยู่5คน2คนย้ายไปอยู่ที่อื่น อีกคนหนึ่งเกษียณ ก็เลยเหลือครู2คน เหลือครูพรพิมลนะฮะกับครูผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง แค่นั้นเองนะฮะ แค่นั้นเองแล้วก็ปรากฏว่าครูพรพิมลนั้น รับหลายตำแหน่งมาก นะฮะรับหลายตำแหน่งมากจนกระทั่งในโลกออนไลน์เขามองว่าโอ้โหทำไมครูคนเดียวนั้นถึงทำหน้าที่ต้องแบกรับภาระเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ใช่ รวมทั้งตำแหน่งผอ.ด้วยนะฮะ
ใช่
ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะ ครูพรพิมล นะครับแล้วก็ทางด้านของFacebook Secret เขาก็บอกว่าคุณครูพรพิมลเนี่ยเพิ่งจะบรรจุเป็นครูใหม่ได้เพียง1 ปีเท่านั้นนะฮะ ต้องทำหน้าที่รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนฮะโรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนวัดเกตแก้วหมู่ 4 ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับ
พอมันเริ่มเป็นกระแสหนูก็เลย มาโพสต์ชี้แจงไว้ว่า ก่อนหน้านี้มีครูทั้งหมด5คนรวมผอ.ด้วยแล้วคราวนี้ก็ปลายกันยาคุณครูที่เป็นพนักงานราชการค่ะเกษียณไป1ท่านปลายเดือนตุลา ที่พนักงานราชการก็ ลาออกค่ะเพราะว่าไปบรรจุครูกทมค่ะเหลือหนูที่เป็นครูที่เป็น
กับครู
ข้าราชการแล้วก็ครูธุรการแล้วคราวนี้ช่วงวันเสาร์เป็นวันที่หนูอบรมครูพื้นถิ่น
ครับ
ค่ะแล้วก็ทำคำสั่งหัวหน้าสี่ฝ่ายออกมาก็เลยเป็นข่าวอย่างที่เห็นนะคะแต่ไม่ได้มีเจตนาว่าแบบไปพาดพิงไม่มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะคะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะหนูก็เข้าใจว่ามันอยู่ในช่วงรอยต่อที่ว่าเขตจะ
อืมจะเปลี่ยน
จัดสร รคุณครูมาให้ค่ะรู้สึกดีใจค่ะ ที่ว่าได้คุณครูมาช่วยเพราะว่าตอนนี้อยู่กันกับคุณครูธุรการแล้วก็ได้ไปขอให้คุณครูที่เกษียณไป เดือนตุลาเดือนกันยาค่ะมาช่วยสอน
นี่ท่านผู้ชมฮะนี่ก็คือโฉมหน้าเพียงแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าเธอสวมแมสนะฮะ
อืม
แต่เป็นครูสาวนะฮะก็อย่างว่าเพิ่งจะบรรจุอ่ะ
ใช่ ใช่
เป็นคุณครูวัยรุ่นนะครับ
อืมอืม
ผมว่าเผลอๆเนี่ยอายุยังไม่ถึง30ด้วยซ้ำไป
อืม
ใช่ไหมฮะ20 กว่าเนี่ยนะครับ คุณครูพรพิมลศรีพลนอกครับตำแหน่งครูผู้ช่วยโครงการครูคืนถิ่นจบเอกภาษาไทยเพิ่งบรรจุเป็นข้าราชการครู1 ปีเท่านั้นนะครับปัจจุบันต้องรักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกตแก้วครับและทุกตำแหน่งในโรงเรียนฮะ เพราะโรงเรียนเหลือครูแค่2 คนตัวเธอกับครูธุรการนะฮะ
อืม
ครูธุรการท่านผู้ชมฮะ ครูธุรการเนี่ยถ้า ผมเข้าใจไม่ผิดคือเป็นคุณครูที่ ไม่ได้มีหน้าที่หลักคือสอนเนี่ย ครูที่มีหน้าที่หลักที่สอนเนี่ยก็คือคุณครูพรพิมลคนเดียวนะฮะ
เออ
นี่ฮะ จริงๆแล้วครูที่มีหน้าที่สอนตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่คนเดียว เธอก็จำเป็นต้องรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนไปด้วยเพราะว่านอกจากตัวคุณครูพรพิมลกับคุณครูธุรการแล้วจะให้คุณครูธุรการเนี่ยรักษาการผอ.คงจะไม่ใช่นะฮะ
อืมอืม
ต้องให้คุณครูคนนี้ฮะคิดดูสิฮะ ก็เลยเป็นข่าวฮือฮามาวันนี้ครูก็เลยเปิดใจเพราะวันนี้เนี่ยโรงเรียนวัดเกตแก้วเป็นโรงเรียนที่ดังมากสื่อมวลชนไปกันเพียบไปสอบถามนะฮะ
นี่
อยากจะเห็นหน้าค่าตาครูที่แบบโอ้โห ความสามารถล้นเหลืออะไรขนาดนั้นก็ไปดูนะครับ
นี่วัดเกตแก้วนะตำแหน่งของคุณครูนี่นะฮะ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป แล้วก็รักษาการผอ.แล้วก็ยังต้องสอนด้วยนะ ต้องสอนหนังสือให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะฮะ
ใช่
โอ้โห
ก็บอกแล้วว่าเหลือครูเพียงแค่คนเดียวที่มีหน้าที่สอนไง
ใช่
ครูธุรการเนี่ยจริงๆหลักคือไม่ใช่สอนนะฮะ
ใช่ ใช่
ครูธุรการชื่อกระบอกอยู่แล้วอ่ะ เธอบอกว่าเธอไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจนะ ก็เข้าใจอย่างว่าอยู่ในช่วงรอยต่อที่เขตพื้นที่จะจัดสรรคนมาให้ล่าสุดนะฮะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งก็จะมีการเพิ่มอัตรากำลังคนมา4 อัตรามาให้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบแต่ก็รู้สึกดีใจที่จะได้ครูมาช่วยเพราะตอนนี้อยู่กับคุณครูธุรการ แล้วก็ได้ไปขอให้คุณครูที่เกษียณไปเมื่อเดือนกันยายนเนี่ยมาช่วยสอนนะครับถามว่าหนักไหมนะครับสำหรับหนูมันก็หนักอยู่ ก็หนักอยู่แล้วฮะท่านผู้ชมฮะทำไมจะไม่หนักฮะ คุณครูพรพิมลมีหน้าที่สอนป.1 สอนป.2 สอนป.3 และสอนป.4 นะครับตอนนี้ ก็ ทิ้งเด็กป .1 ป .2 ไม่ได้เลยบางครั้งหนูก็ท้อนะคะบางทีสอนป .1 ป .2 อยู่แล้วเด็กป .3 และป .4 ก็เรียกคุณครูขาคุณครูขาก็ต้องรีบวิ่งมาสอนป .3 และป .4 นะครับก็ยังดีได้คุณครูธุรการมาช่วยดูแลการสอนวิชาอื่นเพราะครูจบเอกภาษาไทยแต่อย่างว่าโรงเรียนประถมได้สอนทุกวิชามันจึงมีแบบท้อนิดนึงในบางครั้งนะฮะ
อืม
เธอบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะต่อว่าทำให้หน่วยงานทำไมหน่วยงานไม่ส่งครูมาช่วยแต่ตอนนี้ดีใจที่ต้นสังกัดจะส่งบุคลากรมาเพิ่มก็ฝากขอโทษหน่วยงานต้นสังกัด นะเพราะด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการของตนเองสิ่งที่เธอได้โพสต์ไปเนี่ยก็คือไม่ได้ตัดพ้อต่อว่าเพียงแต่บางทีก็ท้อก็เลยโพสต์ไปพอเธอโพสต์ไปดังเลยฮะ
อืมอืม
ดังเลยครับ โอ้โหทางเขตพื้นที่การศึกษาก็เลยจะรีบส่งครูมาช่วยครับ
อืม
บรรยากาศของโรงเรียนวัดเกตแก้วนะครับอำเภอวังน้ำเย็น หลังจากเกิดกระแสนี้ในโลกโซเชียลทางโรงเรียนก็ยังคงมีการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1-3 มีอนุบาล 1-3 ด้วยนะฮะ มีป .1 ถึงป .4 และมีป .5 ป .6 นะครับพูดง่ายๆว่ามีตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงป .6 นะฮะตลอดทั้งวันหลังโรงเรียนกลายเป็นกระแสดังทีมผู้บริหารจากโรงเรียนกลุ่มเครือข่ายนำโดยคุณกำหาโกศรีผอ.โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพนะครับและผู้บริหารจากโรงเรียนคลองตาสูตรโรงเรียนบ้านวังบุรพาโรงเรียนใกล้เคียงเดินทางเข้ามาให้กำลังใจคุณครูพรพิมลและครูภายในโรงเรียนแล้วก็รับปากว่าจะช่วยกันหาทางแก้ไขครับ คือครูที่โรงเรียนกลุ่มเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นโรงเรียนคลองตาสูตรโรงเรียนบ้านวังบุรพาและโรงเรียนใกล้เคียงอื่นๆเดินทางมาวันนี้ไม่ได้มาช่วยครูพรพิมลสอนนะมาให้กำลังใจแล้วก็กลับฮะ
อืม
<laughs> นี่ฮะ
ตอนนี้โรงเรียนนี้แก้ปัญหาด้วยการ ไปขอแรงจากคุณครูเกษียณ
ใช่
ที่เพิ่งเกษียณไปเนี่ยให้กลับมาช่วยสอนหน่อย
โอ้โห ท่านผู้ชมคิดดูเนี่ยหลับตานึกภาพดูนะฮะ ครูสอนป .1 ถึงป .4 อ่ะ
อืม
แต่โรงเรียนได้มีถึงป .6 นะฮะ
ใช่
และ
แต่ มีเด็กนักเรียนทั้งหมด40กว่าคนนะ
ใช่ฮะ แต่ก็อย่างว่านะฮะคือ เธอจะสอนทุกปเลยคงไม่ได้ฮะกำลังของคุณครูพรพิมลมีแค่สอนถึงแค่ป
อืม
.4 ฮะ
ใช่
ในขณะที่สอนป .1 หรือป .1 ป .2 เพราะปล่อยป .1 ป .2 ไม่ได้ป .3 ป .4 ก็มาคุณครูขาคุณครูขาได้เวลาสอนหนูแล้วค่ะ แล้วครูเนี่ยจบเอกภาษาไทยอ่ะแต่ครูต้องสอนเลขสอนภาษาอังกฤษถูกไหมฮะสอนวิชาอื่นๆทุกอย่าง
สอนภาษาไทยสอนสังคมสอนทุกอย่าง
โอ้โห
เห็นใจครูเขานะ โอ้โห หนักนะเนี่ยเกิดวันไหนโทษนะสมมติครู ล้มป่วยไปสักคนหนึ่งเนี่ยจบเลยนะ
โรงเรียนหยุด
โรงเรียนต้องหยุดเด็กต้องหยุด
โอ้โห
นี่นะฮะคุณครูพรพิมลนะครับ เรื่องนี้ได้รับความสนใจมากนะฮะในโลกออนไลน์แล้วก็อันไหนๆพูดถึงเรื่องของคุณครู มีอีกฮะ แฟนเพจครูสตอรี่ เขาได้มีการแชร์ภาพการมอบหมายตำแหน่งในโรงเรียนให้กับคุณครูคนหนึ่ง ชื่อว่าครูราเมศ ปรากฏว่าครูราเมศคนเดียวเนี่ยนะ รับตำแหน่งถึง15ตำแหน่งด้วยกัน เห็นไหมฮะ
โอ้โห
15ตำแหน่งด้วยกัน โอ้เอกสารฉบับนี้ระบุเอาไว้นะครับว่าหน้าที่ของครูราเมศแบ่งออกเป็น3หมวดย่อยๆก็คือหัวหน้างานฝ่ายงานและกิจการนักเรียนรับผิดชอบการปฏิบัติงานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้าช่วงชั้น มีหน้าที่ปฏิบัติงานประสานงานดูแลกำกับติดตามประเมินผลงานในแต่ละช่วงชั้น หัวหน้ากลุ่มงานสาระเรียนรู้มีหน้าที่ปฏิบัติงานประสานงานดูแลกำกับติดตามประเมินผลในกลุ่มสาระนี่นะ แล้วก็โดยรวมแล้วครูราเมศได้มอบหมายถึง15ตำแหน่งท่านผู้ชมดูฮะ คุณครูราเมศปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้างานบริหารบุคคล หัวหน้างานบริหารวิชาการ หัวหน้างานบริหารงบประมาณ หัวหน้างานบริหารทั่วไป หัวหน้างานกิจการนักเรียน นะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าระดับประถมศึกษาป.1 ถึงป.6 หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นี่นะฮะหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโอ้โห พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปท่านผู้ชมครับก็มีคนเห็นใจครูราเมศแล้วก็ ที่สุดแล้วมันก็ต้องมีการตั้งคำถาม ว่าทำไมคุณครูคนเดียวถึงต้องรับผิดชอบงาน เป็นหัวหน้ากลุ่มมากมายขนาดนี้ บางคนก็แสดงความเห็นแบบ เอาขำด้วยนะว่าจริงๆแล้วน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นราเมศวิทยา
นี่โรงเรียนอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โห เยอะจริงๆนะ
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วมันยังมีอีกไหมที่ครูที่ต้องรับผิดชอบงานเยอะๆแบบนี้
นึก
ในโรงเรียนนะนี่แค่ตัวอย่าง2โรงเรียนนะ
แย่เลยนะฮะ ระบบการศึกษาบ้านเรานะฮะท่านผู้ชมฮะ แย่เลยนะครับคือเหตุการณ์ของสองเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์จริง นะฮะมันสะท้อนถึงระบบการศึกษาในบ้านเราว่า
ใช่
มัน มันถึงขนาดนี้แล้วอะ
อืม
แล้วท่านผู้ชมคิดไหมว่า นักเรียนของ นักเรียนลูกศิษย์ของคุณครูพรพิมลเนี่ย กับนักเรียนของคุณครูราเมศเนี่ยนะฮะ คุณภาพของเด็กๆนี่จะเป็นยังไง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
คุณภาพจะเป็นยังไง
คุณภาพของเด็กจะเป็นยังไงเพราะครูเนี่ยต้องรับภาระสอนขนาดนี้ แทบจะวิ่งรอกอะวิ่งรอกเนี่ย แล้วเด็กๆจะโตขึ้นเนี่ยความแข็งแกร่งของวิชาที่เด็กได้รับเนี่ย จะเป็นยังไง ก็บกพร่องเสีย ก็กลวงเสียถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะครูมีกำลังแค่นี้ โอ้โห เหลือเชื่อฮะ เหลือเชื่อจริงๆ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยต่อเพราะวันนี้ ทางด้านกระทรวงศึกษาธิการนะเปิดตัวอะไรนะฮะคุยได้คุยดีกับตรีนุช กับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นโครงการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ในส่วนของภาคการศึกษาได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อช่วงหน้านะตอนนี้เราไป
ครับ